สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกคน และนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ กับผม คุณครูกันใจจักรจันเพชรนะครับหรือว่าครูแจ็คนะครับรับผิดชอบ สอนวิชาการนานาชีพป.1 นะครับก็มาพบกับนักเรียนกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะครับแบบทดสอบซึ่งมีอยู่ทั้งหมด10ข้อนะครับ โดยที่ให้นักเรียนนั้น อ่านแบบทดสอบแล้วไปตอบลงในสมุดนะครับในลักษณะนี้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนตัวเลข1ถึง10นะครับ1ถึง10ให้นักเรียนเขียนตัวเลข1ถึง10นะครับ นะครับ เขียนวันที่ด้วยนะครับเขียนวันที่แล้วก็เขียน1ถึง10ทีนี้เมื่ออ่านแบบฝึกหัดแล้วให้เลือกตอบข้อที่ถูกนะครับเลือกตอบข้อที่ถูกที่สุด ให้นำมา เอาตัวที่เลือกตอบนะครับเอามาเขียนหลังตัวเลขนะหลังตัวเลขข้อนะครับ อย่างเช่นข้อที่1สมมุติว่าอ่านแล้วนักเรียนเห็นว่าข้อกอถูกก็เขียนกอไก่ลงหลังตัวเลข1นะครับ แต่ว่าที่ครูเขียนมานี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ข้อที่ถูกจริงๆอาจจะไม่ใช่กอก็ได้นะครับนักเรียนต้องพิจารณาดูด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะครับ นี่ในสมุดของนักเรียนจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันว่า ในแต่ละข้อมีอะไรบ้างนะครับ มีคำสั่งให้นักเรียน เลือกคำตอบที่ถูกต้อง แล้วไปตอบในสมุดนะครับเหมือนอย่างที่ครูชี้แจงแล้วเมื่อกี้นะครับ ข้อ1ข้อใดกล่าวถึงความหมายของงานประดิษฐ์ได้ถูกต้องก การนำวัสดุหรือเศษวัสดุที่หาได้ง่ายมาสร้างสรรค์ให้เป็นผลงานประเภทต่างๆขอประดิษฐ์ของตามแบบ เดียวกันกับเพื่อน คใช้วัสดุราคาแพงในการประดิษฐ์ของเล่นนะครับนั่นคือข้อ1ต่อไปข้อ2นะครับ นักเรียน อันนี้ครูเป็นเพียงอ่านให้ฟังเท่านั้นนักเรียนสามารถอ่านย้อนหลังได้นะครับ ข้อที่2นะครับ การใช้มีดและกรรไกรในข้อใด ปลอดภัยที่สุด ก็ค่อยๆตัดกระดาษอย่างระมัดระวังนะครับ ขอ คุยเล่นกับเพื่อนขณะตัดกระดาษนะครับ คอแข่งตัดกระดาษกับเพื่อนนะครับข้อไหนปลอดภัยที่สุดก็เลือกข้อนั้นนะครับ ข้อที่3นะครับ ข้อใดเป็นการประดิษฐ์ของเล่นก ขอตุ๊กตาจากเพื่อจากพี่ ขอซื้อตุ๊กตาจากร้าน คอ ใช้เศษกระดาษทำตุ๊กตานะครับ อันนี้นักเรียนเลือกแล้วว่าข้อไหนที่ถูกก็นักเรียนไปตอบลงในสมุดนะครับเหมือนกับที่ครู ให้ นำมาสมุด นำสมุดมาวางให้ดูเมื่อกี้นะครับ ข้อที่4วัสดุข้อใดเหมาะสมสำหรับการนำมาประดิษฐ์ของเล่นนะครับ วัสดุข้อใดสามารถ เหมาะสมสำหรับนำมาประดิษฐ์ของเล่นนะครับ ก็วัสดุที่สวยงามราคาแพง ขอวัสดุที่คงทนหาง่าย ขอวัสดุที่แปลกใหม่นะครับ ข้อที่5นะครับ มาดูข้อที่5อุปกรณ์ในข้อใดใช้ตัดกระดาษนะครับอุปกรณ์ในข้อใดใช้ตัดกระดาษ กไม้บรรทัด ขอกรรไกร คอเข็มนะครับ อุปกรณ์ใดใช้ตัดกระดาษนักเรียนก็พิจารณาดูนะครับ ข้อที่6นะครับ ข้อที่6ขั้นตอนแรกของการพับน้องแมวน้อย คือข้อใด ก วางมุมด้านล่าง ขึ้นซ้อนกันนะครับวางมุมด้านล่างขึ้นซ้อนกัน ขอ วาดหน้าแมว วาดหน้าน้องแมวแล้วระบายสี คอ ตัดกระดาษเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ก่อนที่จะพับกันแรกนะครับทำอะไรก่อนนะครับ ข้อที่7นะครับ จรวดที่ประดิษฐ์จากการพับกระดาษ มีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ จรวดที่ประดิษฐ์จากการพับกระดาษมีวิธีการเล่นอย่างไรนะครับ ก จับที่สันกระดาษแล้วพุ่งไปข้างหน้า ขอ จับที่หางจรวดแล้วพุ่งไปข้างหน้า คอ จับที่หัวจรวดแล้วพุ่งไปข้างหน้านะครับเอาวิธีไหนที่จะทำให้จรวดพุ่งไปได้นะครับ ข้อนี้นักเรียนพิจารณาดูให้ดีนะครับ ต่อไปก็8นะครับข้อ8การประดิษฐ์ตัวหนอนจากกระดาษ ควรใช้กระดาษแบบใด การประดิษฐ์ตัวหนอนจากกระดาษควรใช้กระดาษแบบใดนะครับก กระดาษกล่อง ขอกระดาษสมุด คอกระดาษแข็ง นะครับ ต่อไปนะครับ ข้อ9ข้อใดเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานประดิษฐ์ทุกประเภทนะครับ ข้อใดเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานประดิษฐ์ทุกประเภทนะครับก การประกอบชิ้นส่วน ขอการออกแบบ คการตกแต่งนะครับ ข้อที่10นะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการประดิษฐ์ของเล่นคือข้อใดนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการประดิษฐ์ของเล่นคือข้อใดนะครับก ช่วยประหยัดเงินภายในครอบครัว ขอ ทำให้คนรักษาความสะอาดทำให้เป็นคนรักษาความสะอาดนะครับ ข้อคอ ทำให้เป็นคนตรงต่อเวลานะครับนักเรียนพิจารณาดูให้ดีว่าข้อไหนถูกก็ นำไปตอบในสมุดนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ดูอีกทีนะครับว่า ตอบยังไงนะครับเนี่ย ข้อที่นักเรียนจะตอบนะครับ สมมตินักเรียนอ่านข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งแล้วก็กอถูกนักเรียนตอบก็กอ ข้อสอง ถ้านักเรียนเห็นว่าข้อคอควายถูกเธอก็เขียนคอควายลงตรงนี้นะครับ ส่วนข้อ3ก็เหมือนกันข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ก็เช่นเดียวกันนะครับ ทุกข้อนะครับถ้าเห็นว่าข้อไหนถูกก็เอาข้อนั้นมาเขียนลงตรงนี้นะครับลงข้างหลังตัวเลขนะครับ ลงข้างหลังตัวเลขนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็ได้ ชี้แจงเกี่ยวกับการ ทำแบบทดสอบไปแล้วนะครับ ก็นักเรียนก็คงจะเข้าใจนะครับว่าวิธีการตอบทำอย่างไรนะครับ ก็ นักเรียนก็สามารถที่จะดูย้อนหลังได้นะครับถ้าหากว่า ดูเที่ยวแรกแล้วนักเรียนอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจชัดเจนก็นักเรียนไปดูอีกรอบก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับในวิชาการงานอาชีพป.1 ก็ มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ